บัดนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบหก ที่ข้าพเจ้านายสนธยา ฤทธี ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตระ และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดมนต์ อย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเจสุ อัตราคันจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสขโมกะทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตตันเต จันตลิเกวิมาเน ตีเปรัตเถจะคาเม ตรุวนาคหาเน เคหวัตถุมหิ เขเต ภุมมาจายันตุ เทวาชลถลวิสเม ยักขคันทัปปนาคา ทิฏฐัตตาสันติเก ยังมุนิวรวจานัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโล อะยัมภทันตา ธัมมสวนกาโล อะยัมภทันตา ธัมมสวนกาโล อะยัมภทันตา บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทที่สี่ บทสวด นมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติเมโหตุสัพพทา